ฟังเสียงขูดโคกเลยครับพี่น้อง โอ้นี่เมนูเด็ดเท่าครับคั่วปลาไหลครับ โอ้ครับนี่ครับ โอ้สุดยอด
นี่
I love you ครับพี่น้อง อ่อมปลาไหลใส่บักไส้ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้กสิพามาเฮ็ดแนวกินเนาะครับ หลังจากที่ ผมไปใส่ปลาไหลมาครับมื้อนั้น ก็สิเอามาเฮ็ด คั่วปลาไหล ให้พี่น้อง เบิ่งแล้วก็กินนำกันนะครับ พี่น้อง แซ่บๆครับมื้อนี้ เมนูคั่วปลาไหลหรือว่าอ่อมปลาไหลครับผม ก่อนอื่น ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านให้เด้อครับให้เรามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาไหลนะครับ ถ้าเรา สิเฮ็ดกินแบบใด เฮ็ดจังไงนะครับ ตามไปได้ครับพี่น้อง ครับ เราเอาปลาไหลมาแล้วก็สิเอาเกลือลงเนาะครับ เพื่อสิเอาความ เมียกมันออกมาจาก ความลื่นครับ คาบคาบยังเขาเอิ้นนะ
น้ำข้าวครับน้ำข้าว
คาบน้ำข้าวมันออกจากตัวปลาไหลเนาะครับ ใส่เกลือครับผม
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเอาสีดูดออกเนาะครับ
ตัวนี้ตายครับนี่ ตายแล้วตัวนี้
ก่อนอื่นเราก็ต้องทุบ เพื่อจะให้กระดูกมันแตกนะครับ เพื่อจะให้เนื้อมันผุ
ว้า
เราต้องให้มันขาดออกจากกันครับ อืมจังซั่นน่ะบ่ต้องหั่นขาดหรอก
ตัวน้อยมีหยังดอกเนาะ
ยัง
ใส่บ่ตัวน้อย แก้ว
นี่ครับพี่น้องหลังจากเขา คั่วปลาไหลแล้วจะออกมาประมาณนี้นะครับเขาเฮ็ดกินบ่เบิดครับผม มันหลายครับ เขาเฮ็ดกินประมาณ สามสี่ตัวนะครับเนาะ ตัวนี้น้อยครับ กระดูกอ่อนๆกินแซ่บๆครับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยว เสียวข้างไฟต่อไปครับ หลังจากเขาคั่วปลาไหลแล้วเขาก็สิมาตำเครื่องปรุงนะครับนี่ครับ ปลาไหลเขาครับผม
ตัวยุ่ง ตัวยุ่งไปเลย
ครับพี่น้องเครื่องปรุงเขามีบักเขือคืนบักเขือพวงครับผม ตะไคร้หัวหอม แล้วก็นี้ผักไส้นะครับนี่ครับผักไส้ ผักไส้กับต้นหอมนะครับ
เรียก
ขมๆจังหน่อยนะครับพี่น้อง ตำเครื่องใส่ขั่วปลาไหลครับผม นี่เป็นพริกพริกแห้งครับ
คือตีมั้งจังไหน
เครื่องปรุงเขาประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ขัวง่ายๆกินง่ายๆครับพี่น้องมื้อนี้ สูตรง่ายๆไม่ได้ตำเครื่องหลายนะครับ แบบนี้ครับกินแบบบ้านๆ หลังจากเขาคั่วแล้วก็ตำเครื่องใส่แล้วเขา หม้อมาตั้ง เตาแล้วครับพี่น้อง ครับ เฮ็ดให้ปลาไหลสุกครับผม พี่น้อง
ได้ว่าสิถามบอกกันนั้นอีก
ก็แซ่บน้ำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ คั่วปลาไหลครับคั่วปลาไหลใส่ผักไส้เนาะครับพี่น้อง อันนี้มี มีพริกมีมะเขือแล้วก็มีมะเขือพวงเนาะครับ ตะไคร้ หัวหอมครับ ข้างหม้อไว้เห็นเดือดนะครับ เฮ็ดให้ปลาไหลสุกก่อนครับ นี่ครับผมฮงเฮากับซับเรียบร้อย เดี๋ยวจะตำกินกับคั่วปลาไหลนะครับมื้อนี้
กำลังเดือดครับ
กำลังเดือดนะครับพี่น้อง อะไรครับ เขาติคั่วให้น้ำแห้งเลยนะครับพี่น้อง
น้ำหมอน
คั่วให้น้ำแห้งไปเลยครับ
แม่มันนะ กินไปได้เหมือนกัน จอดแล้วครับ
ปลาไหลห่อใกล้สุกแล้วนะครับ น้ำใกล้แห้งนะครับพี่น้อง เสียงรถไหลครับมันอยู่ข้างทางนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ค่ำๆช่วงคนออกหากินครับเสียงรถดังแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง
แห้งแล้ว
นี่ครับ พี่น้อง เขาก็เติมน้ำปลาร้าลงไปนะครับตอนนี้ เนื้อปลาไหลห่อสุกแล้วเนาะ ขัวแห้งไปแล้วครับ
นัวครับ
ใส่ผงนัวลงไปครับ
โอ้เสียงตับ
เกี่ยงตับพอดีครับผม
เนี่ยไปแล้วนะเฮ้ย
น้ำปลาเพื่อเพิ่มความหอมนะครับพี่น้อง
หัวครับ
ข้าวคั่วจังน้อยครับ
นัวนัว
เพิ่มความ ความนัวเข้าไปครับ ความหอม สุดยอดครับพี่น้องหอมๆเลยครับ
ใช่พริกไม่ทำ
ตามห้องบอก
อืม
นี่ครับกุกเขาครับผม
อืม
เป็นไงครับ
นัว
ถอดเสียใส่ให้กันครับมือนี้ก็ได้กุกเขา
นัวครับ นัวครับ แซ่บแซ่บ แซ่บคือเก่า
กุ๊กเข้าฝากช่องไหนนะครับกุ๊กเข้าฝากช่องไหนครับผม ฝากช่องไหนได้ครับ
ซ่องยังเป็นบุญๆอยู่ <laughs> ซ่องอยู่นี่
ช่องยังครับพี่น้องฝากได้ได้ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องนะครับ
ซ่อง อีสานมักม่วนครับ
อีสานมักมวนนะครับฝาก ในเด้อครับเกี่ยวเหตุเกี่ยวกับอาหารการกินแล้วก็ การท่องเที่ยวแล้วก็เฮ็ดเพลงแน่ก็
อืม
การทำมาหากินของคนอีสานครับผมเฮ็ดทุกอย่างนะครับเนาะ
เอาทุกอย่างครับ ทุกอย่าง
หลังจากนั้นเขาก็เอาผักลงนะครับพี่น้องผักสะไลครับผมผักไส้เนาะ แล้วก็เป็นผักต้นหอม ใส่เข้าไปได้ครับ ผักเข้าสองสวนครับอยู่นี่
เดี๋ยวขัวคือเอาอ้อมครับ เสาขัวบ่ได้บ่ใส่น้ำอีกเด้ <laughs> ขัวเขาบ่ใส่น้ำเด้ แต่ว่าขัวเนาะ
ขัวกับน้ำมะเจาะนะครับพี่น้อง
น้อยๆเข้มๆนี่
หน่อยๆเค็มๆแต่แซ่บเพื่อเขาครับ ประมาณนี้แหละครับน้ำพอดีครับ
นอนเลย
ตักขึ้นมาให้พี่น้องเพิ่งนะครับ ตักขึ้นมาเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้อง เซฟเอาตักขึ้นมาเบิ่งนะครับ
โอ้ย
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
รั่วรั่วครับ
เนื้อปลาเขาก็สุกแล้วครับ
รั่วรั่ว
น้ำซ้ำนี่นะครับพอดีครับน้อยๆมันเข้มครับ สุกแล้วครับปลาไหลเขาครับ
อืมเนื้อเนื้อพุอุยย้วยครับ
อมปลาไหล สุดยอดครับผม โอ้หอมคักครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินของกัน น้ำลายไหลได้ครับ เสียงต่ำหงโป๊ะๆขึ้นนะครับพี่น้อง
ผมว่า
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ยกลงไป ข้างล่างนะครับ
รอบหุงครับ
พอต่ำหงเสร็จครับผมสุกแล้วครับพี่น้องมากินของกันครับ โอ้คัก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  สุดยอดครับพี่น้อง อ่อมปลาไหลคั่วปลาไหลแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องตำหงเด้อครับ
ใส่เผ็ดด้วย เผ็ดครับ
ตำหงคกใหญ่ๆครับ
โอ้
กุ๊กผู้เก่าครับเฮ็ดกระไร โอ้ย
เอา
ตำมะละกอตำหงบ้านเฮาครับบ้านๆครับพี่น้อง สิบเตาครับ จากหนุ่มกาฬสินธุ์หน้ามนต์ให้เราคนหน้ามนต์คนรูปรอครับ นะครับคนรูปรอคืออ้ายนะครับพี่น้อง
ทุกอย่างครับเอาทุกอย่าง
ตัวอย่างนะครับ ตำบักหุ่งบ้านๆครับ ตำแล้วก็สิกินกับคั่วปลาไหลนะครับพี่น้อง
อืม
เออสุดยอดครับ ที่เด็ดขนาดครับ ครัวเฮา ครัวใส่จังน้อยนะครับ ตำบักหุ่งบ้านๆนะครับกินแบบ บ้านๆเขามาอยู่ต่างแดนก็กินแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ รสดีจีขวบไอ้ผงชูรสจะขวบเล็กน้อยครับ อืมน้ำปลา
แซ่บไปครับ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับพี่น้องอันนี้เป็นยังครับน้ำตาลเนาะครับเนาะ
ตาลครับตาล
น้ำตาลครับ ปลาร้าบ้านเฮาครับ
ไง
ปลาร้าออกซื้อบ่ได้นะครับถ้าอยากออกซื้อก็ติดต่อมาหลังไมค์นะครับพี่น้อง
เอาก็ต้องสอบมา
บ่ใส่ซ่อมนะครับพี่น้องว่ามี บวง ภาษาบวงมันเฮาเขาเอิ้นซ้อนนะครับทัพพีเนาะทัพพีบวงบวงใหญ่ โอ้เป็นแต่แซ่บครับตำบักหุ่งบ้านๆครับพี่น้อง น้ำลายแตกได้ผมอะไร นี่ผักพร้อมนะครับผักเขาก็เตรียมเรียบร้อยครับ
เปิดมาอุ่นนะ ตามไปยัง
โอ้ครับเป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง เผ็ดเผ็ด หอมหอมเลยครับโอ้หอมครับ ตำหุ่งตำเองนี่แซ่บกว่าอัน
อืม
แซ่บกว่าซื้อเพิ่นกินเลยครับพี่น้องตำกินเองนี่ นี่ครับ
อืม
นายพานเอาถอดเสียใส่เลยครับ
แซ่บครับแซ่บ
ตักใส่ถ้วยเลยครับพี่น้องโอ้ครับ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  มากินของกันเด้อครับ
สุดยอด
เอาซ่อนไหนก็ได้นี่ซ่อนซื้อใหม่ๆนี่ไหม ฟังเสียงขูดโคกเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องตำหุ่งก็แล้วนะครับ ตำหุ่งแบบบ้านๆอีสานกาฬสินธุ์บ้านเฮาครับ กับข้าวเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับตำบักหุ่งบ้านๆ ข้าวปุ้นครับผม แคบหมู คั่วปลาไหลครับผมโอ้นี่มีโนเลดเท่าครับคั่วปลาไหลครับ
อืม ชิมกันนะครับ
ครับผม โอ้ครับนี่ครับกุ๊กเขาเป็นคนกุ๊ก เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับผมเอาตามด้วยบักสองสาวครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับพี่น้องบ้านๆเขาครับ ยกโปแถมแถมก้อยปะครับแถมก้อยปะ
ครับครับ นี่
<laughs> I love you ครับพี่น้อง
นี่
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ มาเลยครับมากินข้าวกันครับผม เสียบครับครับ กับอ่อมปลาไหลเขาก็เรียบร้อยแล้วครับตักมาใส่ถ้วยอ่อมปลาไหลใส่บักไส้ครับผม เอาเห็ดเมนูนี่ครับ นี่ข้าวปุ้นพร้อมครับผมข้าวปุ้นน้ำยา
น้ำยาน้ำยาไต้ครับน้ำยาไต้
นี่ครับ น้ำยาไต้ครับผม คนอีสานเห็ดน้ำยาไต้นะครับพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดครับกับข้าวห้องมือนี่ผักกับมีครับพี่น้อง ข้าวปุ้น
ต้องได้
มาเด้อครับมากินข้าวกันครับพี่น้อง
โดนๆครับได้เฮ็ดเที่ย
อืม ดุนดุนเน็ตเอเทียครับกุ๊กเขา
ได้หยุดงาน
สำหรับคลิปนี้ก็ เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับขอกินข้าวก่อนครับพี่น้อง
บ่ทันข่อยเด้
อืมเดี๋ยวเพื่อนกินเบิดก่อนผมเนาะมันแซ่บเลยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแบบบ้านๆให้เด้อครับ ไหนก็ได้ให้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณครับ